แอล จี บี ที คิว น่ะหรอจะมีส่วนร่วมในกลไกระหว่างประเทศได้ ไม่จริงค่ะ ทุกคนก็มีส่วนร่วมในกลไกระหว่างประเทศได้ ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมภาพใหญ่เนาะของ Young Pride Club ที่เราต้องการสนับสนุนเยาวชนผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับกลไกระหว่างประเทศนะคะที่เยาวชน แอล จี บี ที เนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในกลไกเหล่านี้ได้ค่ะ พอเริ่มต้นจากพอเราก่อตั้ง Young Pride Club ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเราได้ทำ survey นะคะกับ แอล จี บี ที ที่เป็นเยาวชนทั่วประเทศไทย และสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าในมหาลัยในประเทศไทยเนี่ยแม้จะมีสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอาจารย์ที่ค่อนข้างที่จะยอมรับต่อ แอล จี บี ที แต่คือมหาวิทยาลัยเหล่านี้เนี่ยไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวในการป้องกันการเลือกปฏิบัติทำให้เรานำข้อมูลเหล่านี้ที่เรารวบรวมมาเนี่ยนำไปสู่การนำเสนอต่อกลไกที่เกี่ยวข้องในเวทีระหว่างประเทศนะคะ และความสำเร็จของเรานะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะในการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนไทยเนี่ยมีรัฐสมาชิกให้ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับเยาวชน แอล จี บี ที คิว กว่า สิบสอง ข้อเสนอแนะ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่ประเทศไทยได้รับข้อเสนอแนะเกี่ยวข้องกับ แอล จี บี ที คิว โดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันการเลือกปฏิบัติในที่ทำงานสถานศึกษาด้านสุขภาพ หลังจากการทบทวนเสร็จสิ้นนะคะรัฐไทยก็ได้รับรองข้อเสนอแนะกว่าเจ็ดข้อเสนอแนะจาก สิบสอง ข้อเสนอแนะนะคะแต่สิ่งที่น่ากังวลใจก็คือรัฐไทยไม่รองรับนะคะข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับสมรสเท่าเทียมการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศ ดังนั้นเนี่ยในขั้นตอนของการติดตามผลที่รัฐไทยรับรองเนี่ยมันก็ควรที่จะให้เยาวชนนะคะในประเทศไทยเนี่ยมีส่วนร่วมในการสะท้อนถึงว่าสิ่งที่รัฐไทยทำไปว่ามีผลต่อเยาวชน แอล จี บี ที มากขึ้นแค่ไหน ซึ่งความสำเร็จในวันนี้นะคะสิ่งที่ Young Pride ทำร่วมกับมูลนิธิ Manushya นะคะเราก็ได้จัดทำเวิร์กช็อปนะคะให้ความรู้กับเยาวชนกว่า สี่สิบ คนนะคะซึ่งมาจาก สี่ ภาคทั่วประเทศไทยทำให้เขาได้รับความรู้และออกแบบแนวทางการติดตามสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของ แอล จี บี ที ในประเทศไทยค่ะ และเราหวังว่านะคะในการรีวิวครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมีเสียงของเยาวชนในการสะท้อนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของไทยมากขึ้นค่ะ ก็ในเวทีระหว่างประเทศหรือว่าในกลไกระหว่างประเทศเนี่ยมีหลายกลไกที่ส่งเสริมนะคะสิทธิมนุษยชนนะคะกลไกเหล่านี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับความตระหนักนะคะในกลุ่มของเยาวชนโดยเฉพาะเยาวชนที่เป็น แอล จี บี ที ดังนั้นการที่เราเสริมสร้างชุดความรู้เหล่านี้ให้กับเยาวชนเนี่ยก็จะทำให้เยาวชนมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะจากการเข้ามามีส่วนร่วมในกลไกเหล่านี้นะคะดังนั้นการที่เยาวชนของเขาเนี่ยมีชุดความรู้ชุดประสบการณ์นะคะเขาก็สามารถรับรู้แนวทางการขับเคลื่อนอื่นๆยกตัวอย่างเช่นในระดับของเวทีระหว่างประเทศอย่างเช่นกลไก ยู พี อาร์ กลไกของ ยู เอ็น แล้วก็กลไกของอนุสัญญาระหว่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะการสร้างความตระหนักผ่านการทำสื่อใช่ไหมคะการสร้างความตระหนักผ่านทางการรณรงค์หรือการขับเคลื่อนผ่านงานการรณรงค์โดยเฉพาะเยาวชนที่มี community มีเครือข่ายเป็นผู้นำชุมชนในพื้นที่ของเขาอยู่แล้วนะคะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากเพจ Young Pride นะคะเบสมองว่านะคะเยาวชนไทยนะคะของเราเนี่ยมีศักยภาพมากนะคะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจคือเยาวชนของเราเนี่ยขาดการสนับสนุนในการต่อยอดขาดการสนับสนุนในการสร้างความร่วมมือโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาการสร้าง connection หรือว่าการ maintain connection ของเยาวชนผู้นำกับเยาวชนที่เป็นเยาวชน แอล จี บี ที ที่สนใจในประเด็นนี้เนี่ยขาดหายไป Young Pride Club จึงต้องการใช้แพลตฟอร์มของ Young Pride Club นะคะสนับสนุนให้เยาวชนสามารถต่อยอดการขับเคลื่อนของเขานะคะแล้วก็สร้าง community ในพื้นที่ของเขาได้มากขึ้นถ้าทุกคนมีโอกาสนะคะอยากให้ทุกคนสนับสนุนเยาวชน แอล จี บี ที ที่เขาอยากจะออกมาขับเคลื่อนสังคมอยากจะผลักดันเปลี่ยนแปลงสังคมประเทศชาติของเราให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของสถานศึกษาในระดับสังคมในระดับการเมืองเศรษฐกิจนะคะอยากให้ทุกคนสนับสนุนแล้วก็ประเทศชาติของเราจะดีขึ้นได้นะคะไม่ใช่คนเจนเดียวนะคะแต่เป็นคนทุกเจนเนาะ